สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาทุกคนมาดู วิธีการเช็คนะคะว่า กระถางแคคตัสของเราเนี่ยเขาแห้งหรือยังนะคะ ถ้าเป็นกระถางเล็กๆขนาดสองนิ้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเช็คได้ง่ายๆนะคะ หรือว่าบางทีถ้าเป็นกระถางใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆเอ่อยกเขาจนชินนะคะ หรือว่าน้ำหนักประมาณนี้เนี่ยก็คือดินเขาแห้งแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้วิธีการยกนะคะ ชั่งน้ำหนักเอาได้นะคะ แล้วก็อย่างกระถางต้นเล็กๆพวกนี้เนี่ยก็คือเอ่อสักสองวันสามวันนะคะ เขาก็แห้งแล้ว เราสามารถที่จะรดน้ำได้เลยนะคะ หรือว่าบางทีเรารดน้ำชุ่มไปก็คือสักพักหนึ่งเขาก็จะแห้งนะคะ แต่ถ้าเป็นกระถางขนาดใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอ่อรดน้ำไปแล้วเราไม่เช็ค หรือว่าเราไม่ได้เช็คว่าเขาแห้งหรือยัง แล้วเราเกิดรดน้ำเพิ่มไปอีกนะคะ ถ้าเกิดว่ารากของแคคตัสของเรานะคะ เขาอยู่กับความชื้นนานๆนะคะ โอกาสที่เขาจะเน่าก็จะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มุมเกษตรก็เลยนำเพื่อนๆมาดูเทคนิคการเช็คนะคะว่า ดินของเราเนี่ยแห้งหรือยังแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆอ่าง่ายๆเลยวิธีที่หนึ่งก็คือการยกกระถางนะคะ หน่อเขาหลุดนะคะ เป็นการยกกระถางแล้วก็เทียบน้ำหนักเอานะคะอ่ะแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เอ่อ ชินมือแล้วนะคะ การยกกระถางเนี่ยสามารถที่จะบ่งบอกได้นะคะว่าเอ่อแคคตัสของเราเนี่ยดินของเขาแห้งหรือยังนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ชำนาญนะคะ หรือว่าไม่มั่นใจให้ใช้วิธีนี้นะคะ หาไม้นะคะ หรือว่าเป็นเอ่อไม้เสียบลูกชิ้น หรือว่าอะไรก็ได้ที่ยาวๆนะคะ เราใช้การทิ่มลงไปแบบนี้นะคะ อ่ะ ทิ่มให้ถึงก้นกระถางนะคะ แล้วก็ เราดูนะคะ ถ้าแห้งๆแบบนี้ก็คือดินแห้งหมดแล้วนะคะ สามารถที่จะรดน้ำได้เลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะ หรือว่าบางทีการปรุงดิน เอ่อ การปรุงดินแต่ละล็อตของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราปรุงดินแต่ละล็อตไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะทำให้เรายกเวลาที่แบบเรายกชั่งน้ำหนักเนี่ยเราอาจจะไม่ เขาเรียกว่าไม่แม่นนะคะ เราก็จะใช้วิธีนี้กันนะคะ อ่ะ จิ้มแบบนี้นะคะ กระถางนี้ถ้าเปื้อนดินเขาเปื้อนขึ้นมา เอ่อ เปียกๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ แสดงว่าเขายังไม่แห้งนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม กระถางนี้ยังไม่แห้งนะคะ อ่ะมันจะมีกระถางที่อยู่ข้างในจะมีบางจุดที่เขายังไม่แห้งเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า แคคตัสของมุมเกษตรเนี่ยฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้เขาจะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะคะก็จะทำให้เขาโดนแดดเต็มๆเลยนะคะส่วนด้านในนี้เนี่ยเขาก็จะอย่างตรงนี้นะคะเขาก็จะหลบๆแดดนิดนึงนะคะเขาก็จะแห้งช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วก็บางทีบางกระถางนะคะมุมเกษตรก็ปรุงดินไม่เหมือนกันนะคะอย่างบางกระถางเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของดินเยอะนะคะบางกระถางก็จะมีส่วนผสมของแกลบหรือว่าพวกเพอร์ไลท์อะไรอย่างนี้เยอะนะคะก็ถ้าเนื้อดินเยอะเนี่ยเขาจะแห้งช้านะคะแต่ถ้าเป็นพวกแกลบหรือว่าพวกอ่า เอ่อเพอร์ไลท์อะไรพวกนี้เยอะเนี่ยก็คือเขาก็จะแห้งไวนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คดูดีๆนะคะเดี๋ยวพวกกระถางเตี้ยๆแบบนี้เนี่ยจะเอ่อเวลาเขาถ้าเกิดว่าเขาใหญ่เกินไปเขาก็อาจจะแห้งช้านะคะแต่ว่าเวลาเขาแห้งเนี่ยเขาจะแห้งถึงก้นกระถางได้ไวนะคะเดี๋ยวเราจะไปเช็คกระถางที่เขาเป็นทรงสูงแบบนี้นะคะหรือว่ากระถางปลูกต่อนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเช็คพวกไม้กราฟนิดหนึ่งนะคะ อ่ะแห้งหมดแล้วนะคะ กระถางนี้เป็นทรงสูงนะคะ อ่ะที่ก้นกระถางเขายังไม่แห้งนะคะแต่ด้านบนเขาแห้งแล้วนะคะ อ่ะเราจะมาดูกระถางนี้นะคะ อ่ะเห็นไหมคะ ข้างบนนี่คือเขาแห้งนะคะแต่ว่าตั้งแต่ข้างล่างไปนี่ก็คือเขาเปียกๆแบบนี้คือเขายังไม่แห้งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหลีกเลี่ยงที่จะรดน้ำเขาได้ก็จะดีนะคะแล้วก็เวลาที่เราวางแคคตัสนะคะก็มีหลายๆคนสงสัยนะคะว่าทำไมต้องวางแยกต้นขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็ต้องแยกประเภทของกระถางนะคะมันมีเหตุผลตรงนี้นะคะก็คือถ้าเกิดว่า เอ่อเราแยกขนาดกระถางหรือว่าไซส์ของแคคตัสเอาไว้เนี่ยเวลาที่เรารดน้ำเราจะได้รดน้ำถูกนะคะอย่างบางทีพวกไซส์เล็กพวกนี้เนี่ยก็คือเขาจะต้องการน้ำเยอะนะคะหรือว่าน้ำเขาจะแห้งไวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะรดน้ำเขาบ่อยนะคะ รดน้ำถี่นะคะส่วนพวกที่อ่าแบบนี้ก็อาจจะใช้เวลาสักห้าวันรดน้ำถี่นะคะแล้วก็กระถางทรงเตี้ยๆแบบนั้นก็อาจจะสักห้าวันก็ได้เจ็ดวันก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ว่าดินเขาแห้งหรือยังนะคะตรงนี้ก็เป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาที่เรา วางแคคตัสเราต้องแยกประเภทของเขาเอาไว้นะคะเพื่อนๆอย่างถ้าพวกเล็กๆแบบนี้ถ้าเราไม่รดน้ำเขานานๆนะคะถ้าเขาแห้งมากๆเขาก็จะเขาก็จะแห้งตายไปเลยนะคะดูต้นนี้นะคะ อ่ะบางที บางทีต้นอื่นๆที่เราเอ่อรดน้ำให้เขาเนี่ยบางต้นก็เน่าไปนะคะ แต่ว่าบางต้นที่เป็นไซส์ขนาดเล็กนะคะเขาก็จะเอ่อน้ำไม่พอเขาก็จะตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยกขนาดของแคคตัสเอาไว้เพื่อที่จะดูแลได้อย่างได้อย่างเหมาะสมนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการเช็คดินของแคคตัสนะคะว่าเขาแห้งหรือยังแค่นี้ก่อนนะคะยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างสำหรับมือใหม่นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ